พวกสกิดทีนึงก็แตกแล้วนะเลือดสี่พันสองเนี่ย มีของไหนเด็กๆเหรอของไหนเหรอคุณเต่า ของไหนมี คนดึงตัวไปร่วมแก๊งร่วม แว้นให้เขา อาจจะมีประโยชน์กับเขามั่งก็ได้ สอง เอ็ม สาม เอ็ม เก็บเวลก่อนดีกว่า เดี๋ยวผมมาบอทให้เดี๋ยวผมต้องมาหา ก็นิดนึงขอมีเท่ๆกับเขาสักอันหนึ่ง บริจาคเขามาเขาบริจาคให้มาดิ แล้วลำพังตัวเองก็ไม่ได้หรอก สวัสดีคนดูนะครับ รู้สึกหิวข้าวแล้ว เล่นซิลอะถ้ามีอำนาจเงินอะเก่งแต่ถ้าไม่มีอำนาจเงินอะไม่เก่ง <laughs> มันก็เล่นได้อยู่ได้แค่นี้แหละ จริง เล่นซิลอะถ้ามีอำนาจเงินอะ ดูของ ระดับเบอร์เท้าเบอร์โห เสื้อหัว ไว้สองร้อยหกแล้วเนี่ย ปาเมลก่อนดีกว่าไอ้อะไม่ไหวมอนน่ะไอ้มอนมันโหด คุณทุกคนนะครับผม บ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้สนุกกับซิลเลโทนะครับผมไปแล้ว พวกสกิดทีนึงก็แตกแล้วนะเลือดสี่พันสองเนี่ย มีของไหนเด็กๆเหรอของไหนเหรอคุณเต่า ของไหน เอาไงเลยเนี่ย <laughs> มีคนอยู่อะดีโหจบเลย เราแค่เข้าร่วมเฉยๆอะไรประมาณนี้ไง เราสู้เขาไม่ได้เราทำไงอ่ะ นี่นะเดี๋ยวให้คุณราฟาเอลถอดของ สวัสดีคนดูด้วยนะครับ เอาไว้ warp แค่นั้นแหละเอาไว้ warp ยิ่งส่งเยอะยิ่งเก่ง แต่จะมากจะไว้ warp เอามาแค่ warp ไม่ใช่ อ่าได้ไม่ถึงหรอกมันใช้เวลา ได้
ไม่เอา อยากไปกับครู เห็นง่ามไปคนเดียวบ่อย
เล่นเลเนหรือ Defender ดีวะ คุณสุปกรณ์ช่วยคิดหน่อยดิ เราจะไปเลเนหรือ Defender ดี เนี่ย skill point มันก็ขึ้นนะ เนี่ยผมเคยลองเอามาใช้แล้วนะ มันไม่เหมือนของแล็กอะ เฮ้ยก้อน ไหนวะก้อนใครก้อนวะ ใครก้อน ลากแกนลากแกนเนี่ยสนุกนะ ร้อยหกสิบแล้ว ไป จานนูบ <laughs> เออเฮียทำไมนึกไม่ได้ ใครมาซุ่มบอทที่นี่วะ ต่อผมก็อยากได้โลโบ แต่ถ้าผมไปเล่นแอดเลยเล่นโจรอ่ะผมก็อยากได้หูไวเนี่ย แต่หมวกอ่ะผมไม่ไม่ไม่เอาหรอกเพราะว่า หมวกอ่ะผม ไอ้มอนร้อยยี่สิบบาทเอาไปแกนไหนได้เนี่ย อ๋อนี่บล็อกนึง มีคนไหม เออ เนี่ยไอ้เหี้ย เออเอาของออกคลังแล้วหลุด นี่อะไรวะ เนี่ยไอ้เหี้ย เป็น จุ๊บผมเล่นสองตัวแหละ ก็มันบอดได้เบื่อนู่น ผมไปเล่นเรเน่แล้วก็คุณลาเฟลบอกว่าเรเน่มันเล่นได้ แล้วผมไปเปลี่ยน defender ไปด้วยแล้วโด เดี๋ยวผม ดึงหัวร้อย ร้อยนี่ไว้ดีกว่า เอาส่วนไหนเหรอ กับซิกกี้ เดสสองอ่ะถ้าบอทได้ไปตัวข้างในอ่ะบอทได้ไปหาชื่อเสียงได้นะดรอปดีอยู่ ถ้าพวก พวกเทเลเขาไม่ฆ่านะ คือมันได้ได้ดีอยู่นะถ้าเทเล ผมก็ไลน์นะครับ เฮ้ยดำ ไอ้ปุย ไอ้ปุยไปล่อแท็บเล็ตปุ๋ยเขาแล้ว <laughs> ไปขย้ำแท็บเล็ตปุ๋ยเขาแล้วนั่งเฉยๆเลย เดี๋ยวเราไปฆ่ากันสองคน ถึงน้อย <laughs> ยิงเขาไม่เข้าเอาอะไรไปสู้เราไปฆ่าสองคนไงเดี๋ยวคุณสุภ ขอ spoil มาแล้วเหรอคุณนับ เป็นสิบตกมาหนึ่งเออเนี่ยแล้ว แล้วทางทางฝั่งคุณราฟาเอลเอาไปขึ้นของอะไร ว้า ใครเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยครับสวัสดีคุณนะ อยากไปลง อยากไปลงลอยฟ้าว่ะเดี๋ยวถ้าผมเล่นเบอร์นะเฮียผมไปลงลอยฟ้าเลยนะ ยังไงลอยฟ้าก็เก่ง ผมขาดหมด <laughs> ผมขาดแค่กระเป๋าขาดคอร์สกระเป๋าเดียวอาวุธก็ผมก็ใส่ไฮด้าฟาร์มอยู่รีเฟียผมก็อยู่ได้อยู่ เอ้ยวีเก้าเมตรเลย ใครวะเนี่ยสวัสดีคนดูนะครับ เฮ้ยจริงปะของโคของมาแล้วเหรอคุณดาบ ของของคุณดาบครบแล้วเหรอเดี๋ยววันเนี้ยเดี๋ยววันเนี้ยเดี๋ยวค่ำนี้เนี่ยผมจะไป stream โจร ค่ำนี้แหละผมจะไป stream โจรคุณดาบ เป็นชีพก่อน อะไรอีกล่ะโอ้ เอฟ ซี ต้อง เกินเฮ้ยได้ควีนว่ะใครวะเนี่ยลูกอีดอก มันอีกมันได้กลายเป็นสัตว์ที่ดีให้สำหรับเรา แต่อาจจะใส่ดาบร้อยแปดสองเนี่ยดาบร้อยแปดสองมันถูก ทำดาบร้อยแปดสองใส่เนี่ย
แม่ไปใส่เสื้อผ้ามาตู้ดูไม่สงสัยเลย
อืม เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันเดี๋ยวไม่แน่เดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าจะปั้นตอนตัวไหน ปั้นไอดีไหนเพราะว่าไอดีตัวเรเน่ คือพระเสียเปรียบแน่ๆคนพระพระเสียเปรียบคนที่เข้าร่วมนี่ก็ก็ไม่ได้มีส่วนร่วมหรอกก็ ก็ไม่ได้เลยอ่ะคือจะได้แค่เฉพาะ คนที่ฆ่า ธนูผมก็มีแล้วนะแต่ขาดแค่การ์ดผมไม่รู้ของผมมาครบแล้วแหละตอนเนี้ยขาดแค่อาวุธนั่นแหละไอไอ map ไหนเปิดก็คือซื้อการ์ดหรือทำอาวุธไปแค่นั้นแหละ เก็บ สวัสดีคนดูนะครับ ซุ่มสองเยี่ยหัว หัว หัวเอ็มนึงว่ะเอ้ย ขายของซื้อหัวดีกว่า หนึ่ง สอง ชื่อเสียงมันทำอะไรได้ครับ หัวอบายร้อย หัวเกงเสื้อขาดเสื้อว่ะ กัน ของผมว่าของคนอื่นเขาว่ามันผิดกันเลยมันคนละชั้นมันคนละชนชั้นกันเลยของผมกับของคนอื่นอะ สวอตผมก็เล่นโดนปรับแล้วคนหายหมดเลยเออสวอตมันโดนปรับเกิน มันปรับเกินไปสวอตคือกัน ของผมว่าของคนอื่นเขาว่ามันผิดกันเลยมันคนละชั้นมันคนละชนชั้นกันเลยของผมกับของคนอื่น หิวข้าวแล้วเหรอไอ้ปุกปุย ใครเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับผมสวัสดีคนดูทุกคนนะครับ ปันสุกก็ไปฟาร์มปันสุกได้นะครับที่ชิคาร่าแล้วก็เดดดัน แล้วก็เพิ่มอัตราการ drop ปันสุกให้ด้วยนะครับผมแล้วก็เพิ่มระยะเวลา ขยายระยะเวลาปันสุกไปอีกนะครับผมจะเอา บอสตัวใหม่เข้าปะเห็น test ในเกม ก็อันไหน น่าจะใช่ไหม อย่างตึงเลย ดู skill เลย ปรับแบบเกินเลยอ่ะเกินไปเลย ถ้าติดก็สาธุเลยจริงๆถ้าติดเดี๋ยวผม ไอ้นี่เลย คือให้รู้ว่ากูมีแล้ว <laughs> ถ้ามันได้นะคุณปี้ แต่ถ้าขายเดี๋ยวผมก็ให้ เออสวัสดีคนดูนะครับ รู้สึกหิวข้าวแล้ว บัฟผมเบิร์ด อ่ะปีก ปีกใหม่นี่ได้กันทุกคนเลยเฮ้ย เอ้ยคุณคุณราฟาเอลได้ปีกกับเขาไหม อันนี้ใช่คุณราฟาเอลนี่ใช่คืออันเนี้ยมันก็ การตัดสินใจของทีมงานถือเป็นที่สิ้นสุดอ่ะอันเนี้ยเราก็พูดไม่ได้อันนี้นะแต่ในความในความที่เข้าใจเราผมเข้าใจแบบนี้แหละผมจะไม่ดึงของออกมาใส่นี่ละเดี๋ยวเก็บไปเดี๋ยวอันเนี้ย ปล่อยไว้งี้เนี่ย เดี๋ยวจะเก็บหอมๆไว้ปั้นตัวใหม่ แต่ ไอ ดี ไอ้หน้าความรีเฟียมผมก็อยู่ได้อยู่ ขาดแค่กระเป๋า กูว่าแล้วไงเฮียเล่นไปเล่นมามาหากูบ้อเลย ปันสุกก็ไปฟาร์มปันสุกได้นะครับที่ชิคาร่าแล้วก็เดดดัน แล้วก็เพิ่มอัตราการ drop ปันสุกให้ด้วยนะครับผมแล้วก็เพิ่มระยะเวลา ขยายระยะเวลาปันสุกไปอีกนะครับผม โอ้โอ้ยตาตา อ๋อ เออโอ้ย เดี๋ยวเราไปฆ่าสองคน ถึงน้อย <laughs> ยิงเขาไม่เข้าเอาอะไรไปสู้เราไปฆ่าสองคนไงเดี๋ยวคุณสุภ พวกผมไปไหนแล้ววะเนี่ย อีก ร้อยแปดสองร้อยแปดสองอ่ะ กิจกรรมแวนชิคาร่าครับผมคุณราฟาเอลพร้อมยัง จัดตี้ไปลุยเลยวันนี้ มีอะไรแจกปะวะ ทีมงานมีอะไรแจกปะวะ ยังยังยังไม่ได้โวเลยยังเลี้ยงอยู่เลย ขอบคุณมากนะครับ ก้อนแน่ๆยังไงก็ก้อนจริง ได้ปันสุกเออได้ปันสุกมาใบหนึ่งสองร้อยแค่นั้นเองกิจกรรม เอออะไรก็ได้ โกโก้เหรอ โกโก้ ไปเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ นะขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับเฮงรวยๆครับ ไป ปากโหวตอันนี้น่าจะอันนี้แหละไปห้องใต้ดินแล้วกันถ้างั้น สวัสดีคนดูนะครับ รู้สึกหิวข้าวแล้ว แอบซ่านะเวลอะไรแอบซ่าอะไรผมไม่ได้แอบ ผมไม่ได้แอบเลยก็เวลเดียวผมว่าเวลนี่แหละ ซิลหวายอ่ะถ้าแบบรับแรงกดดันไม่ได้หรือ ยิ่งไปใส่ใจเรื่องการฆ่ามากอะไรเงี้ยยิ่งบั่นทอนนะบอกเลย แต่ผมไม่ได้ที่ ผมเหลืออะไรในคลังวะ เดี๋ยวแป๊บนะ ของไหนเหรอเปล่า มี ใส่โจ๊กเกอร์ดีกว่าโจ๊กเกอร์มันได้วิ่งไวมันได้วิ่งไวด้วยอะไรอย่างนี้ แต่ผมอยากได้สองชิ้นนี่แหละโลโบหูไวแล้วก็ ไอปาก ปากปากเอจี ไม่ใช่ที่นี่ดิ เราต้องไป อย่างตึงเลย ดู skill ดิ ปรับแบบเกินเลยอะเกินไปเลย ไอ้คนนี้อ่อนเกินทะเลาะกับกู ไอ้เหี้ยไปไหนไม่ได้เว้ยต้องรอแบบได้ดาบก่อนอะคือหาชื่อเสียงก่อนอะหาชื่อเสียงก่อนเดี๋ยวชื่อเสียงมันอะสัก อีกสัก ไอ้เอ้ยคูณผมหมดเกลี้ยงตับเลย <laughs> คูณผมหมดเกลี้ยงตับเลยดิเยอะ ดูถูกดูถูก Defender ผม ไป Defender ดีกว่าวะไง ไป Defender ดีกว่า Defender แบบว่าเผื่อ จะมี มันพร้อมที่จะเดินตามรอยพ่อมัน แล้วก็โตเป็นใหญ่ เดี๋ยวเราไปฆ่าสองคน ถึงน้อย <laughs> ยิงเขาไม่เข้าเอาอะไรไปสู้เราไปฆ่าสองคนไงเดี๋ยวคุณสุภ หลอกของในการฆ่าเพราะว่ามันใช้ระยะเวลาเพราะหลอกมันเยอะในการฆ่า อ๋อน่าจะเอารายชื่อตรงนั้นน่ะก๊อปรายชื่อตรงนั้นน่ะเข้าไปใส่ในวงล้อแล้วมันเยอะอะประมาณนั้นน่ะ โอเค เล่นสวอตมั่ง เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน เล่นสวอตมั่งเล่น เนเน่มั่งเล่นไปเรื่อย สวัสดีทุกคนนะครับผมใครเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมใครที่สนใจจะดาวน์โหลดมาเล่นกันได้นะครับผม ขอบคุณครับไลน์นะครับคุณโมเมนต์ของครับ บ้านตัวเด็กหาชื่อเสียงดีไหมเนี่ย
เออมีน้ำยาถูบ้านเลย แต่น้ำยาปรับผ้านุ่ม
เรียบ พยายามที่จะบอดพยายามที่ดันตัวเองขึ้นมาแต่โดนฆ่าเยอะๆเข้าก็ไม่ไหวอ่ะ ไม่ไหว ก็ต้องยอมแพ้ นี่คืออะไร ดาพระนี่หว่า ตำนานเสือเลยโทโดนตบสกิลแตก เยอะเลือดสี่พันหนึ่ง